โดด ดู ตะเพียนสองโต สามโต หมาน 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 เดี๋ยวก่อนเนอะ เข้ามาไกลๆ หน่อยนึง ตักมา ปลาขาวก็ได้หั่น โอ้ ปลาหยัง ปลาบู่ โอ้ ตัวอย่างใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆ ท่านผู้ชม ตักปลาก่อน ตักปลาก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม พบเจอกับชวินยอง Channel ครับแล้วนะครับ เช้านี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นขอนไม้เนาะ ชวินมาหย่องเย็นปลาล่องครับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 6 โมงปลายเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นครั้งแรกกับชวินเลยนะครับ เช้านี้ชวินใจ๊ต๋าสองเส้นนะครับ สองจั้นเนาะ สองเส้นนอก หนึ่งเส้นในนะครับ วันนี้มาเล่นปลาน้อยครับท่านผู้ชม น้ำเหมืองแห้งขนาดท่านผู้ชม ภาพอาจจะไกลไปหน่อยเนาะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าชวินอยู่ในน้ำเหมืองเนาะ น้ำมันแห้งขนาดนะครับ มาละ ปลาหมานตัวแรกติดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินเอาออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตะเพียนทรายตัวน้อยนะครับ ปลาหมานตัวแรกของชวินเช้านี้นะครับ ลุ้นไปยาวๆ พร้อมกับชวินเลยนะครับ นั่น สองโต วันนี้เล่นปลาน้อยนะครับท่านผู้ชม เอาไปแป๋งแห้เนาะ ทอดก็ได้นะครับ ฟ้าฮ้องใจ้กะ นี่นะครับ ตัวเล็กๆ เอาไปแอ๊บก็ได้นะครับ เอาไปหมก เอาไปแอ๊บเนาะ หากินกันไปนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะ บางตี้ก็หิมะตกแล้วนะครับ ชวินขอหื้อทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ พี่ๆ ทั้งหลายนะครับ อ๋อ โดด ตันมัน ชวินยกจ้า นึกว่ามันเข้าท่านผู้ชม สองโต ได้ตัวน้อย ตัวใหญ่สองโตโดดออกไปเฮ หนึ่งโตครับ ตัวน้อยก็เอา ตัวน้อยก็เอา นั่น มาแล้ว โดดแล้ว ปลาขาวโหลง ยับเอาก็ได้เนาะ ตัวเดียวมันได้ นี่นะครับ หมาน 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 หนึ่งโตครับ นี่ วันนี้เอาปลาไปหมกครับ โดดเข้ามาจ๋ำ นู่น สองโต สามโต สี่โต ห้าโต หกโต หมาน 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 ดู มาเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวตัวใหญ่โตหนึ่ง นอกนั้นเป็นตัวน้อยนะครับ ลงไปในกระชัง นั่น โดดแล้ว ตะเพียนครับ โอ้ ติดหลัง ติดหลัง ติดขีบมันครับท่านผู้ชม โดดออกไปแล้ว เห็นตัวเดียว มันเป็นจ๋ำก้นตื้นนะครับ เวลาถูกตัวมันนี่เนาะ มันจะกระโดดนะครับ โดดติดปุ้น นั่น สองโตท่านผู้ชม มา ขยับเข้ามา เออ หยับยากหยับเย็น มันเป๋นจะซื่อ ตั๋วนิ้วเดียวมันได้ โดด ดู ตะเพียนสองโตสามโต หมาน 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 เดี๋ยวก่อนเนอะ เข้ามาไก๋ๆ หน่อยนึง ตักมา ปลาขาวก็ได้หั้น หมาน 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 ช็อตเด็ดครับ <laughs> ท่านผู้ชม นี่ ตะเพียนแหมแล้ว กับปลาขาวน้อยสองสามโตนะครับ เอาลงไปก่อนเนาะ ตั๋วน้อยมันโชว์ก็ได้เนาะ นั่น ปรุงปุ้นครับ มา เข้ามา มันจะติดปุ้นอยู่กะ เออ ลงไปในกระชัง นั่น สองโตท่านผู้ชม เข้ามา เข้ามา ตักมา ปลาขาวน้อย ก็บ่ถือว่าน้อยแต่ว่านะครับ ไซส์ก็งามอยู่เนาะ สวยๆ เลย นั่น โดดแถมแล้ว ยับเอาก็ได้เนาะ ตั๋วเดียวมันได้ ครับ ปลาขาว โดด นั่น จ๋ำลงในกระชัง นั่น ติดครับ โอ้ สองเส้นก็ยังติดอยู่กะ <laughs> นี่เนาะ ป๋าแป๋งห้าก็ได้ ป๋าเอาหมกก็ได้ ทอดกรอบก็ได้นะครับท่านผู้ชม นั่น มาแล้ว ตะเพียนทราย ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ปลาขาวครับท่านผู้ชม จ๋อมลงในกระชัง หนึ่งตัว ตัวจิ๋วๆ ฝนลงเม็ดครับท่านผู้ชม ป๋ากำลังจะล่องเนาะ จะเป็นผลก่อนนี่ เช้านี้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกับชวินไปเลยนะครับ ฝนลงอี้ ชวินบ่มั่นใจนะครับ เพราะปกติแล้วถ้าฝนลงอี้ป๋ามันจะบ่ล่องเนาะ แซว ได้กะแซวครับท่านผู้ชม หนึ่งตัว ตกจ๋ำปลาน้อยนี่อาจจะบ่ค่อยตื่นเต้นนะครับ เพราะมันบ่โดดเนาะ นั่น มาอยู่ ปลาสะเด็ดกับปลาขาว ปลาสะเด็ดเอาไปใส่ลอบกบท่านผู้ชม นี่ ตัวใส่หมกงามเลยนะครับ แต่ปลาขาวป๊อก ขาวปีกแดงอะเนาะ แต่มันเป็นตัวน้อยก็เลยฮ้องว่าปลาขาวป๊อก <laughs> นี่ทันโตนึ่ง เขาจ๋ำแล้วเอาหมด แป๋งห้าก็ยังดี เออ ลงเม็ดนักไม้ติ๊กท่านผู้ชมเหย อาจจะได้ยินเสียงปักแป๊กปักแป๊กเนาะ เพราะว่าชวินเอาลมมานะครับ วันนี้เตรียมตัวมาดี เพราะว่าฮู้อยู่แล้ว เพราะว่าพยากรณ์อากาศเปิ้นแจ้งว่าฝนจะตกตอนเจ๊านะครับ หนึ่งตัว โอ้ โดด โดด ปลาขาวครับ โอ้ ปลาหยัง ปลาบู่ โอ้ ตัวอย่างใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆ ท่านผู้ชม ตักปลาก่อน ตักปลาก่อน ดู พอเหรอ ขนมเส้นน้ำยา แกงส้ม น้ำปลาบู่น่าจะมาแล้วท่านผู้ชม ลงไปในกระชัง หนึ่งโตครับ ตะเพียนทราย นี่ ดิ้นเดี่ยวๆ โดด เหยียบเอาเนาะ นี่ หนึ่งโตครับท่านผู้ชม ตะเพียนทรายครับ มากับโตยก็ยังดีเนาะ จะได้มีช็อตปลาเข้าท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นั่น เออ รอดไป <laughs> ตั๋วน้อยล้ำ แต่ก็เออ เฮ้ย โดด นั่น โดดอีกก่า ถึงแม้จะตั๋วน้อยก็โดด ขอหื้อโดดเต๊อะนา นะครับ ปลาขาวป๊อก สองโตครับท่านผู้ชม ติดนี่หนึ่งตัว นี่ ตัวนี้ยับเอาก็ได้เนาะ ยับเอาก็ได้เนาะ นะครับ ตะเพียนทรายน้อย โดด นั่น จะหนีไปไหน สองโตกั๋นนั่นท่านผู้ชม ยับเอา นี่ ปลาขาวครับ ปูครับ <laughs> ท่านผู้ชม ปูก็เอาเนาะ ตัวใหญ่เลย กีมอย่างใหญ่เลยนะครับ เข้ามา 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 เดี๋ยวเอาปูออกก่อนเนอะ นี่นะครับ เอาไปอ่องเนาะ อร่อย อร่อยนะครับ มาแล้วปลาขาว หมานหมาน นี่นะครับ อึ๊บ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะ 9 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันบ่เข้าจะใด เดี๋ยวชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปผลงานท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ปลามันจะบ่ค่อยล่องเนาะ แถมอย่างนึ่งก็อยากกิ๋นข้าว ได้กิ๋นกับนมกับขนมปังนะครับ เช้านี้ห่อติดมาตวยนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ปลาขาวน้อย ปลาแปงห้าครับ ก็พอได้อยู่นะครับ พออยู่พอกินเนาะ พอได้ทอด พอได้ปิ้ง เหลือก็แจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับ เปื้อนฝูงนะครับ ครับ เดี๋ยวสักกำเดี๋ยวก็สรุปผลงานเลยนะครับ ปลาน้อย ปลาแปงห้า สรุปผลงานท้ายคลิปของชวินคลิปนี้นะครับ คลิปยกยอหย่องเย็นตอนเจ๊าวันนี้เนาะ นี่นะครับ วันนี้ชวินเอากระชังตาถี่มานะครับ อาจจะบ่เห็นภาพเนาะท่านผู้ชม ก็พอได้อยู่นะครับ ได้ปลาตะเพียน ปลาบู่ ปลาสร้อย ปลาขาว ปลาขาวน้อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อหื้อที่จะเห็นภาพ เดี๋ยวชวินจะสรุปผลงานตี้บ้านนำกำนะครับเนาะ ตอนนี้มันบ่เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นกระชังตาถี่เนาะ นี่นะครับ หมายล่องน้ำคีเหมือนเดิมนะครับ ตี้เสียงดังโซๆ นี่คือน้ำตกฝายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสรุปผลงานตี้บ้านนำกำนะครับ สรุปผลงานของชวินในการยกยอเช้านี้นะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้มันจะบ่ค่อยล่องเนาะ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ปูนี่ชวินเก็บมาจากต้างนาตี้เปิ้นยัดน้ำมาเนาะ มันค่อนอยู่ต้างนา มันค่อนอยู่น้ำเหมืองนะครับ ก็พอได้กินอยู่เนาะท่านผู้ชม หาอยู่หากินนะครับ พออยู่พอกินเนาะ ปลาบู่ชวินได้สองโตนะครับ ตัวน้อยนี้ชวินได้ตอนตี้ปิดคลิปแล้วนะครับ เข้ากำลุนเนาะ นี่นะครับ ส่วนมากเป็นปลาขาว ปลาตะเพียน ปลาสร้อยได้สองสามโตนะครับ เป็นปลาสะเด็ดตวย ก็พอมีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่นะครับ คลิปยกยอเช้านี้ ยกยอปลาล่องนะครับ เสียดายฝนมันตกให้ก่อนเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าฝนตกนี่ปลามันจะบ่ค่อยขึ้นนะครับ บ่ค่อยขึ้น บ่ค่อยล่องไงเนาะ คนบ่าเก่าเปิ้นว่ากันอั้นนะครับ เพราะว่าปลามันฮู้ฝนเนาะ นะครับ คลิปนี้ชวินขอจบคลิปไปเพียงเต้าอี้นะครับ ขอบคุณตี้ฮับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดติดตามหื้อชวินตวยนะครับเน้อ กดกระดิ่งตวยก็ได้ครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่จะบ่พลาดในคลิปต่อๆ ไปตี้ชวินจะอัพคลิปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ ต่างประเทศก็ บางประเทศ เปื้อนๆ บางคนก็หิมะตกแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ